นี่นะครับ นี่ก็นอนรอนะครับ นอนรอ ไม่รู้ทำอะไรละ
นอนรอพี่
<laughs> นอนรอเพราะว่ารอนายจ้างไปส่งนะครับ ก็จะไปส่งมัน6 โมง เคลียร์ของเสร็จแล้วนะนอนพักผ่อนนะครับ ระหว่างนี้ เดี๋ยวไปข้างบนนะฮะเดี๋ยวติดตามช่องของน้องวุฒิด้วยนะครับ วุฒิสุดหล่อ
โอ้ย เมื่อไหร่จะถึงเวลาก็ไม่รู้
อันนี้คือข้างบนมีงานเลี้ยงรอรับอยู่นะ มีงานเลี้ยงส่ง บาลาไบคนเก่านะ ตาเทียวนะครับคนแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่ แล้วก็จะรอเลี้ยงต้อนรับ วุฒิด้วยนะครับอันนี้คือน้องใหม่
เหมือนเลี้ยงผมเลยอะ
<laughs> อันนี้เพิ่งมาได้2 เดือนแล้วเนาะจะเข้า3 เดือนแล้วนะครับแป๊บๆเอง
แป๊บเดียวจะสามแล้ว
จะอยู่ที่นี่ประมาณ10 ปีนะครับ ดูแล้ว
โอ้ยอะไรนะ
<laughs> ก็ นะครับ ทำงานที่นี่ก็มีความหลากหลายนะครับ เดี๋ยว ย้ายไปทางโน้นแล้วครับ เราก็จะได้ไป ถ่ายคลิปชมวิวให้เพื่อนได้เห็นนะครับ ว่าทางนู้นอากาศบรรยากาศเขาว่าน่าอยู่มากแล้วอากาศดี อากาศเย็นสบาย จะติดหนาวหน่อย แล้วก็ ลมพัดตลอด อากาศที่นั้นน่าอยู่มากมันจะสูงอยู่น้ำทะเลประมาณ1,500 เมตรถึง1,700นะครับ
เออลืมทักไปบอกตาดาเนียนนะ
อ๋อ ยังไม่ได้ไม่บอกลาเขาบอก ยังไม่ได้บอกเขาว่าจะขึ้นชูเนาะ อันนี้ก็ต้องเราไปช่วยงานของอีกแคมป์หนึ่งนะครับ ยังไม่ได้บอก ในจ้างทางนู้นนะ ยังไม่ได้ลามเพื่อนทางนู้นเลยนะ <laughs> วันนี้อยู่ก็ปุ๊บปั๊บไปนะฮะ จะเลิกงานช่วงบ่าย 2บอกว่าเดี๋ยวเย็นนี้คุณไป ชูละนะครับ ยังไม่ได้สั่งลาเพื่อนๆที่อยู่ทางแคมป์ วันนี้นะครับจะพาเพื่อนไป นะครับ ไปดูการ เขาเรียกว่าช่วงฤดูผลัดเปลี่ยนงานนะครับ มันจะเป็นการที่ผลัดกัน นะครับ นายจ้างก็จะส่งเรานะครับไปช่วยงานแต่ละที่แต่ละที่นะครับ ถึงหน้าฤดูของคนนี้ก็ไปช่วยงานคนนี้ ถึงหน้าฤดูของสวนคนนี้ก็กลับมานะครับ วีซ่าเราอยู่ที่นี่นะครับ วีซ่าเราที่นี่ ที่อามาโกนะครับ แต่ว่าเราจะต้อง ไป ช่วยงานที่คีบุตนะครับ ของคีบุตเขาเรียกคีบุตนะคิวบุตนี่แหละเขาชอบเรียกกัน ผมก็ยังไม่ชัดเจน <laughs> คีบุตเนี่ย ก็นี่ครับ อันนี้เป็นสัมภาระนะครับ ของ นะครับเพื่อนนะครับ ซึ่งเราวีซ่าอยู่นี่ด้วยกัน แต่ผมจะตามไปทีหลังนะ นะ แล้วก็ เขาเรียกว่าฤดูผลัดเปลี่ยนงานนะครับนะเราก็จะต้อง เสร็จงานนี้นะครับมะม่วงประมาณ4เดือนนะครับเก็บมะม่วงประมาณ4เดือน เสร็จงานนี้แล้วเราก็จะต้องไปที่ คีบูธนะครับ ประมาณ 7-8 เดือนนะครับผม ซึ่งการเปลี่ยนงานนะครับก็ เป็นครั้งแรกนะครับเป็นครั้งแรก ที่จะไปช่วยงาน ที่คีบูธ ก็ก่อนหน้านี้นะครับก็จะมีน้องจากคีบูธนะครับน้องเอกนะครับ ก็อยู่ที่นี่3ปีละก็ลงมาช่วยงานมะม่วงส่วนที่ผมเราที่ นายจ้างที่เราอยู่แล้วก็ เซ็นหน้างานเขาก็กลับขึ้นไป อันนี้ก็จะเป็นคิวของเรานะครับที่จะต้องผลัดเปลี่ยน ไปช่วยงานฝั่งคีบูธนะครับ ก็เป็น งานเกี่ยวกับ สวนองุ่นนะองุ่นไวน์แล้วก็ สตีมหรือมาสวนมะกอกนะน้ำมันมะกอก ซึ่งพื้นที่ทางนู้นก็เขาบอกว่าค่อนข้างเยอะใหญ่มาก นะมันจะเป็น งานค่อนข้างใหญ่นะครับแล้วก็คนอยู่ที่นู่นประมาณ20กว่านะ20กว่า30เลย คีบูธเนี่ยก็จะมีงานแบบหลากหลายด้วยนะไม่ใช่ว่าแค่สวนองุ่นกับมะกอกนะ แล้วก็จะเป็นฟาร์มเป็ดฟาร์ม ไก่ฟาร์มวัวอะไรนี่อีกนะครับ ซึ่งจะมีเขาจะแบ่งหน้าที่ไปหลายๆด้านคนหลายๆอย่าง แต่ส่วนงานของผมก็จะไปนะแล้วก็ส่วนมากก็จะเป็นสวนสตรีมกับองุ่น นะครับก็ เดี๋ยวก็จะได้ตามไปนะสัมภาระก็พร้อมนะครับ ก็ย้ายงานทีหนึ่งก็อาจจะวุ่นวายหน่อยนะครับ แต่ก็ทำให้การทำงานของเราก็ไม่น่าเบื่อนะ การไปย้ายงานไปเรียนรู้งานที่ต่างๆมันก็จะทำให้ เราก็เปลี่ยนบรรยากาศนะ ความตึงเครียด ออกไปมันส่วนอีกส่วนหนึ่งก็คือทำให้เรานะครับได้มีประสบการณ์ในการทำงานมากขึ้นด้วย ประสบการณ์ในการเก็บเกี่ยวประสบการณ์ทำงานแต่ละแบบแต่ละอย่างเทคนิคการทำงาน เพื่อจะไปปรับใช้ให้เหมาะกับ อนาคตของเรานะเรา อาจจะไปใช้ในงานสวนนะผมมีสวนอยู่ผมก็ต้องอยากไปเรียนรู้เหมือนกัน เรียนรู้เกี่ยวกับองุ่นนะชอบมาก อนาคตเราจะไปปลูกองุ่น <laughs> แถวบ้าน แล้วก็มะม่วงนะครับไม้ผลก็ มันก็ต้องใช้เทคนิคของไม้ผลเนี่ยไปปรับใช้กับอะโวคาโดนะ ซึ่งจะทำไงให้อะโวคาโดดกแล้วก็ได้คุณภาพได้ปริมาณนะมันก็ มีส่วนสำคัญ นะ งานแต่ละอย่างมันก็ต้องใช้เวลาในการเรียนรู้นะไม่ใช่แป๊บๆนะมาปุ๊บปั๊บแล้วประกับ ต้องเรียนรู้ให้ลึกให้จริงบางส่วนนะ จะไม่ได้มากแต่ว่าก็อาจจะไปใช้ในประเทศเราได้ค่อนข้าง จะมีผลดีกับ การต่อยอดในอนาคตของ เราที่อยู่ประเทศไทย นี่มารอนายจ้างนะครับจะไปส่ง ทำงานได้3 เดือน2 เดือนกว่าจะ3 เดือนละเหลืออีกประมาณ
5 ปี
5 ปีฮะ <laughs> 5 ปีเต็ม
แป๊บเดียวพี่มาอยู่นี่ก็ทำแป๊บเดียวเอง3 เดือนละ
ใช่แป๊บๆนะครับทำงานไปสนุกนะครับ งาน ส่วนมากก็งานก็จะไม่ค่อย
เดือนสอง
ถ้าเราทำเป็นงานแล้วมันก็ง่าย งานก็สบายไปเรื่อยๆ ครับเดี๋ยวจะตามไปอยู่นะครับประมาณอีกสักอาทิตย์หนึ่ง แป๊บๆก็3 เดือนผมแป๊บๆก็5-6 เดือนละ
แป๊บ3 เดือนแป๊บจะปีได้แป๊บเดียว
ทำงานเมืองนอกนะครับมันทำงานแล้วไม่ค่อยมีเวลาคิดเรื่องอื่น คิดแต่เรื่องยอดเงินสิ้นเดือนอย่างเดียว <laughs> โอทีได้เท่าไหร่ มองหาโอทีอย่างเดียว
อืม
เป็นไงครับเงินเดือนเดือนแรกได้กี่หมื่นนะได้
เดือนแรกทำงาน 17 วัน ได้30,000
7 วันได้30,000นะครับ
เดือนสองก็ได้64,000อยู่
64,000
เดือนที่สามยังไม่ออกเดือนนี้
เดือน 3ยังไม่ออกนะครับใน2 เดือนครึ่งจริงๆเหลืออีกประมาณ อีกอะไรนะอีก 5 วัน <laughs> แต่ย้ายก่อน ไปทำงานข้างบนเนี่ยเดี๋ยวค่อยไปทดข้างบนเอา แล้วงานที่คีบูธเนาะ งานก็จะค่อนข้างเงินค่อนข้างถ้าเทียบแล้วงานก็ จะสม่ำเสมอนะเงินก็สม่ำเสมอ 6,000 กว่าก็ประมาณ 60,000 กว่า ก็ถือว่าเป็นเงินที่ เรื่อยๆนะครับเรื่อยๆทำงานเรื่อยๆแต่ ได้เงินค่อนข้าง ถือว่า ใช้ได้นะไม่เหนื่อยเกินไปเราอยู่ระยะยาวๆมันก็จะดีกับเราเป็นผลดีกับ การทำงานระยะยาว ถ้างานเร่งๆ 7-8 พันนะ 7-8 หมื่นเนี่ย ก็ค่อนข้างที่จะทำงานหนักนะครับร่างกายก็จะไม่ค่อยไหวเนาะ สนุกไหมทำงาน
ก็สนุกอยู่ได้เรื่อย
อันนี้ผมมาสัมภาษณ์นะฮะพอจะผมจะอยู่คนเดียวแล้วเดี๋ยวไม่ได้สัมภาษณ์ อันนี้น้องวุฒินะครับ
เรื่อย
คนหนองคายนะครับแต่เป็นเขยลำปางเด้อ เป็นเขยเหนือ
ๆอืม
อันนี้ก็มีลูกน้อยนะครับ ต้องมา สู้ชีวิตเมืองนอกนะครับเพื่ออนาคตของลูกแล้วก็ครอบครัว ทุกคนมานี่ก็มีเป้าหมาย เพื่ออนาคตที่ดีขึ้นนะครับ
ประมาณ30 นาทีเลยพี่ไปนู่น
ประมาณ30 นาที ก็ไปเส้นที่เราไปสวนเราเนะไปสวนข้างล่าง แล้วก็ ไปนี่ก็ลงไปที่ทางโค้งใช่ไหมโค้งปุ๊บปุ๊บไปแล้วก็จะเป็นสามแยกก็เลี้ยวขวาเลี้ยวขวาขึ้นไปแล้วก็เดี๋ยวไปเจอ สองซอย สองโค้งแล้วก็ สองแยกนั้นแล้วก็ขึ้น แยกที่สอง ตอนนั้นไปรับคนชูเขาลงไปเที่ยวเดดซี แล้วเหลืออะไรก็โทรหาพี่ พี่จะได้เอาไปเผื่อ ครับนี่จะย้ายงานแล้วจะไปช่วยงานที่อื่นนะครับ7 เดือน8 เดือนนะครับก็จะได้ลงมา ก็คิดถึงมะม่วงนะครับตอนอยู่ก็เบื่อละตอนไปก็คิดถึง
เออ
<laughs> ไปเรียนรู้ประสบการณ์ใหม่ครับผม
อาจจะ
นี่
มันหน้าองุ่นไม่ใช่เหรอพี่องุ่นไหมเดี๋ยวไปกินองุ่น
ไม่ได้กิน
เขาขายหมด
คือองุ่นจะได้เก็บเนี่ยเราลงมาก่อน
อ๋อ
จะมีองุ่นที่เฉพาะที่เขาปลูกไว้กินอ่ะแต่ว่าน่าจะหมดละ ไว้คิดว่าจะเป็นช่วงที่จะเก็บมะม่วงเนี่ยข้างบนนี่ก็จะได้กิน
แสดง
ไปถึงได้ไปปลูก
ไปปลูกใหม่กล้าใหม่
ไปปลูกใหม่ หรือไปแต่งใหม่มันออกมาช่วงที่ออกก็จะเก็บเราก็ลงมานี่ข้างล่างเนี่ยเนี่ยว่าไม่ค่อยได้กิน <laughs> แต่ไปได้กินสวนอื่นคือแอปเปิลกับไอ้สาลี่อะไรนะ
เดี๋ยวไป
จะได้กินอันนั้นแทน ไปเรียนรู้ประสบการณ์ใหม่ที่ใหม่ อยากจะลองมาก็นะครับ มา
มาเลยครับดี
สนุกนะครับ คืองานส่วนมากเขาจะให้คนไทยทำกันเองเนาะเขาจะไม่ค่อยมาบีบมาจี้งานไม่มาคุมงานมากเท่าไหร่
แต่ที่อื่นจี้อยู่แต่แล้วแต่ที่
แต่บางที่ก็คือปล่อยเราบริหารกันเองทำกันเองนะครับนี่อยู่ด้วยกัน2 คน3 คนเนี่ย ก็ทำเรื่อยๆทำไหวก็ทำทำไม่ไหวก็ค่อยทำไปนะครับเราไม่มา จี้งานเพราะว่าเราคนไทยสำคัญก็คือต้อง ไม่ใช่ว่าเราไม่ มาทำงานไม่ดีหรืออะไรเนี่ยแต่ว่าเราก็ต้อง ทำงาน เท่าที่ทำไหวนะไม่ใช่ว่าทำงานเป็นงานเหมานะเป็นงานรายวัน
อะไร
แต่เราก็ถือว่าเราก็ต้องบริหารงานทำให้มีงานให้ดีนะไม่ใช่ว่า
ต้องเสร็จอะเขาสั่งก็ต้องเสร็จ
ไม่ใช่ว่าทำไปเรื่อยๆแล้วไม่เอางานงานของเราก็คือ ในเวลากำหนดที่เขากำหนดเราก็ต้องเสร็จงานตามกำหนด ซึ่งแต่ว่าเราก็จะไม่ไปแบบจี้งานกันเองนะเพราะว่า
เราก็รู้อยู่มันจะเสร็จประมาณกี่โมงกี่โมง
เราก็ต้องคิดถึงนะ
แล้วก็
สุขภาพของกันและกันนะ
ผ่อน ผ่อนเองเร่งเอง
เราก็จะคุมงานกันเองนะครับแต่สำคัญคือคุมตัวเราเองนะครับ ไม่ไหวก็ค่อยๆทำถ้าไหวมีกำลังก็ทำเต็มที่เลย แต่งานเราก็ทำเพื่อนายจ้างก็คือตามคำสั่งนายจ้างอยู่แล้ว เสร็จตามเวลาอยู่แล้วนะครับ งานก็สบายนะครับได้อยู่ด้วยกันแต่สำคัญคือคนไทยต้องเข้าใจกัน มาใหม่ๆต้องปรับตัวใช้เวลา ต้องให้เวลากัน นายจ้างจะเริ่มมาแล้วนะครับ
แล้วโบกเวกโบกเวกมา
มาแล้วจะมาส่งแล้วนะครับนายจ้างมาแล้ว มีเสียงไกลๆแล้ว เนี่ยก็เหลืออยู่คนเดียวนะครับผม <laughs> จริงผมอยากจะขึ้นไปก่อนด้วยซ้ำนะฮะบอกว่าถ้าไปได้ผมไปก่อนนะ <laughs> แต่ว่าติดสอบ ขับรถไถแล้วสอบใบขับขี่รถไถอยู่ยังไม่เสร็จ เลยสองคาบ มาส่งน้องก่อนนะครับผมให้น้องไปก่อน
อืม
เดี๋ยวน้องกลัวน้องเหงาครับ <laughs> อยู่ข้างบนเขาอยู่30กว่าคนครับ <laughs> กลัวเขาเหงา
ไม่ต้อง <laughs> ไม่ต้องกลัวข้างบน
ชีวิตเมืองนอกนะครับผม ก็ต้องเตรียมตัวเตรียมใจนะครับ ในการใช้ชีวิตเมืองนอกก็ปรับตัวให้ไว แล้วก็สำคัญก็คือ เรียนรู้ให้ไวนะครับ แล้วก็เตรียมตัวเตรียมใจพร้อมกับการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาเนาะ เดี๋ยวก็เปลี่ยนงานเดี๋ยวก็เปลี่ยนที่นะครับ แต่ว่าขอให้ทำงานนะครับจริงๆคืออยากให้ทุกคนทำงานแล้วมีวีซ่า อย่างถูกต้องนะครับจะได้อยู่แบบปลอดภัยแล้วก็ ถูกกฎหมายแล้วก็ไม่ถูกเอาเปรียบแล้วไม่ถูก รังแกด้วยนะครับผม นี่เป็นข้อดีของการที่เราทำงาน มาถูกกฎหมายขออยู่อย่างถูกกฎหมายนะครับตามกฎระเบียบ นะครับ เดี๋ยวเราจะไปนะครับไม่เกิน2อาทิตย์3อาทิตย์เนี่ยเดี๋ยวเราได้ไปเจอกันข้างบนนะจะพาเพื่อนไปชมวิวด้านบนนะ ที่คีบูธว่าจะเป็นยังไงนะครับน่าอยู่น่าเที่ยวขนาดไหน เพื่อนๆที่อยู่ทางนู้นว่าที่สวยมากนะครับเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆ ไปชมสถานที่ที่สวยข้างบนนะครับอากาศดีมากนะครับ เห็นภูเขาหิมะด้วยนะ เป็นพื้นที่ที่ มองออกไปทางซีเรียนะใกล้ๆซีเรียนะครับ เรียบร้อยปะ
ไม่ไปก็
กลัวเปรียว
คนไป นี่ก็ไป
<laughs> กลับมาให้ ต่ำๆนะ
ไปนะพี่
โอเค ไปเดี๋ยวพี่ก็คงจะตามไป ของพร้อมแล้วนะครับเดินทางครับผม